คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะอ๋อแล้วคุณจะคิดยังไงได้ยังไงในเมื่อคุณยังไม่ฟังเลยว่าจะกำลังจะเล่าเรื่องอะไรใช่ไหมคะ คืออย่างนี้ค่ะ มีวิศวกรคนหนึ่งเขาทำงานอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่งแล้ววันหนึ่งเขาก็คิดว่าเขาอยากจะลาออกเพื่อไปใช้ชีวิตบั้นปลายกับครอบครัว เขาก็เลยตัดสินใจไปบอกกับเจ้านายของเขาค่ะ ว่าเขาจะลาออกจากงาน ทีนี้เจ้านายของเขาด้วยความที่คนคนนี้ทำงานด้วยกันมาก็นานหลายปีมากๆเลย เจ้านายก็เลยบอกว่าจะลาออกก็ไม่เป็นไรดอกลาออกได้ แต่ว่าก่อนที่จะออกขอแบบนี้ได้ไหม ขอให้ช่วยงานอีกสักหนึ่งงานเป็นงานสุดท้าย ถ้าเกิดว่าทำงานนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะให้ออกได้โดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรยังไงเลยนะคะ แล้วในที่สุดเขาก็ มอบหมายงานให้กับวิศวกรคนนี้ค่ะ วิศวกรด้วยความที่แบบว่าใจอยากออกแล้วคือไม่อยากจะทำงานนี้แล้วอะค่ะ ก็เลยด้วยความที่ได้รับมอบหมายให้ไปสร้างบ้านให้ไปทำงานชิ้นสุดท้ายใช่ไหมคะเขาก็รีบๆทำดำเนินการทุกสิ่งอย่างอะไรนู่น